สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ มาขออัปเดต สถานการณ์ สุขภาพของ ตัวผมเองนะครับ ก็ การฝึก ยืนทรงตัวแล้วก็การเดินได้ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับของข้อเท้าด้านซ้ายและด้านขวา จากที่มันเขย่งมากนะครับตอนนี้เริ่มดีขึ้นครับ ข้อเท้าขวาเนี่ย จะเห็นได้ชัดกว่านะครับเพราะว่าแต่ก่อน มันเหมือนกับจะใช้ หลังเท้าในการเดินด้วยซ้ำไปนะเวลาตอนมันเกร็งนะครับ มันจะพลิกนะครับมันจะพลิกแต่ทุกวันนี้มันเริ่ม เหยียบลงไปแล้วมันพอมันกระตุกพอมันเกร็งแล้วมันจะไม่พลิกแล้ว มันจะลงเฉพาะฝ่าเท้าแล้ว แต่มันก็ยังเขย่งอยู่นะครับ ทุกครั้งที่ผมก้าวเดินแล้วมันพอเวลามันกระตุกเนี่ย มันก็จะเกร็งๆนะครับ แผลนี่ไม่หายสักทีนึงนะครับ หายแล้วก็เป็นใหม่หายแล้วก็เป็นใหม่นะครับ คลิปวิดีโอให้แม่ครับถ่ายให้วันนี้ <laughs> ไม่มีใครมานะครับ ยาย60เท่าไหร่67มั้งประมาณนี้นะครับจำ อายุแม่ไม่ได้ กล้องก็สั่นๆนิดนึงนะครับ แม่ก็ทำไม่เป็นนะครับแม่โดนลูกบังคับ <laughs> ก็อยากให้สมาชิกให้หลายๆท่านดูนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนอะไรประมาณนี้ครับ นะ มีข้อแนะนำนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับ จะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขในการฝึก ในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ในการทำกายภาพบำบัด นะฮะฝึกก้าว แบบสั้นนะครับตอนนี้แบบธรรมดาเป็นธรรมดา ก้าวแบบสั้นๆนะครับ หัดเดินไปเรื่อยๆครับ เราพยายามให้ ฝ่าเท้าลงดินให้มากที่สุดนะครับ ถ้าใครติดตามตั้งแต่ที่แรกก็จะเห็นว่า แต่ก่อนมันจะเป็น เหมือนกับ ข้อเท้าขวามันจะพลิกนะครับนะ ก็เดินขึ้น เนินนิดนึงตรงนี้มันจะเป็นเนินนิดนึงนะครับ <laughs> หญ้ามันสั้นก็เลยเดินสะดวกหน่อย ช่วงหญ้ายาวนี่ก็เดินไม่ค่อยได้นะครับ เดินขึ้นเนิน เนินไม่สูงนะครับแต่เราทรงตัวลำบากนิดนึงนะครับ ครับก็ฝึกได้ประมาณนี้แหละครับ หลายปีละ นะครับ แต่ก็ยังสู้อยู่นะครับยังสู้คิดว่า สักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นนะครับ <laughs> แต่ดูสถานการณ์แล้วมันก็ดีขึ้น นะครับอาจจะดีขึ้นทีละนิด ทีละหน่อยก็ขอให้มันดีขึ้นเนาะ ครับ มือกำแน่นครับช่วงนี้ มันเกร็งนะครับ แบก็ แบได้นะครับแต่ไม่มากนะครับ แต่ถ้าได้กำแล้วกำแน่นเลยแบยาก เรื่องมือนะครับนี่ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ อยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ นี่เขาจะเดินวนกลับ อันนี้จะ ยกขานะครับยกหัวเข่าให้มันงอนะครับเนี่ย ขาขวาเนี่ยมันงอได้แล้วนะครับเนี่ยแต่ก่อนมันไม่งอแบบนี้นะครับมันจะขึ้นไปทั้งตัวนะครับอันนี้เริ่มงอได้ งอเข่านะครับพูดถึงขาขวานะ เนี่ยมันเริ่มงอได้ เนี่ยขาซ้ายมันงอได้ดีกว่าขาขวาเนี่ยขาขวาไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าข้อเท้าขวามันก็จะขยันมาก เหมือนกันนะครับมากกว่าข้างซ้าย ข้อเท้าขวา มันขย่งก็ทำให้ SNN ตรงหัวเข่ามันก็ตึงด้วยครับ เนี่ยเห็นไหมครับยกไม่ดีเนี่ยครับด้านซ้ายจะยกดีกว่านะครับ ให้ฝึกก้าวแบบสั้นๆนะครับ ก้าวแบบสั้นๆแต่พยายามยกหัวเข่าให้สูงนะครับมันยกได้ประมาณนี้ นะครับต่อไปก็จะฝึกแบบก้าวยาวๆนะครับ เมื่อกี้แบบสั้นแล้วต่อไปก็แบบก้าวยาวนะครับมันจะได้ กล้ามเนื้อตรงก้นตรงสะโพกมันจะได้ยืดนะครับ แต่ก้าวสั้นๆยกเมื่อกี้มันจะได้กล้ามเนื้อตรงหัวเข่าด้วยนะครับเนาะ อันนี้พยายามเนี่ยเตะให้มันได้ไกลที่สุดนะครับมันจะได้ตรง ขาหนีบนะครับมันจะได้ยืดนะครับ ก็ทำเล่นๆครับตามภาษา นะ แบบคน ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับก็ทำไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็ เดินวันละประมาณ 3-4 รอบครับ3 รอบ 4 รอบนี่แหละ แต่เดินมากไม่ดีครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ <laughs> พูดผิดครับ เดินมากไม่ได้ครับเพราะว่าขามันเกร็งมันจะบวม แล้วมันก็จะเดินไม่ได้ครับ ใจจริงอยากเดินทั้งวันนะครับ พอเราเดินได้ประมาณสัก2 รอบเราก็มาพักขาครับ มานอน นะครับมานั่งดู YouTube อย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นพอมีแรงก็เดินใหม่นะครับ แต่ก่อนใช้แค่ราวไม้เนาะ แต่ทุกวันนี้เริ่มใช้แบบนี้มากขึ้นแล้วครับ แต่ก่อนอาศัยราวไม้อย่างเดียว ก็จะเข้าที่ นั่งพักละนะครับ ก็ใช้เวลาเดินอยู่ประมาณ เที่ยวละประมาณ7 นาที 10 นาที ในแต่ละรอบนะครับ บางวันก็3 รอบ 4 รอบแล้วแต่ครับแล้วแต่อาการของเรา นะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ